สวัสดีนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนการใช้ CSS เพื่อสร้างข้อความแบบไล่สีนะครับหรือว่า Gradient นะฮะรวมถึงการเพิ่มเงาสะท้อนให้กับข้อความด้วยนะฮะ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะฮะเริ่มจากนะครับผมจะใช้ h1 tag เพื่อสร้างข้อความขึ้นมาก่อนนะฮะ ซึ่งข้อความจะใช้เป็น hello world แบบนี้นะครับ จากนั้นด้านบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเพิ่ม style tag เข้าไปนะครับ เพื่อปรับแต่ง CSS นะฮะ จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ข้อความมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นเพราะว่าตอนนี้มีการซูมอยู่นะครับประมาณ 250% นะฮะ โอเค ทีนี้ในส่วนของสไตล์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาปรับในส่วนของ body ก่อนฮะก็เริ่มจากนะครับ body ตรงนี้ แล้วก็ สิ่งที่ต้องการคือนะครับเดี๋ยวจะทำให้ข้อความอันนี้นะครับมาอยู่กึ่งกลางของหน้าจอเลยนะฮะทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะฮะ ดังนั้นใน body ตรงนี้นะครับผมจะมีการใช้ display flex จากนั้นต่อมานะครับจะมีการ นะครับใช้ property นะครับ justify content ตรงนี้ก็จะเป็น center ต่อมาก็จะเป็น align item นะฮะ center เหมือนกัน ทำการ save นะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้มาตอนนี้ข้อความของเรายังไม่ได้อยู่กึ่งกลางนะครับเราต้องทำให้ขนาดของ body อันนี้นะครับมีขนาด min นะครับ height 100 นะครับ vh เอาละทีนี้เราก็จะเห็นว่าข้อความของเราอยู่ตรงกลางแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ลบในส่วนของ margin แล้วก็ padding สำหรับทุก element ของ HTML นะฮะเราสามารถทำได้ด้วยการใช้ selector นะครับเป็นดาวแบบนี้จากนั้นเราก็จะมานะครับทำการ ใส่ค่า0ให้กับ margin นะครับแล้วก็ padding แบบนี้ โอเคนะครับ step ต่อมาเรามาเลือก h1 กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับแต่งสไตล์ให้กับ h1 ของเรานะครับ ก็ นะครับผมจะใช้นะครับ font size ตรงนี้นะครับเป็น3 rem นะฮะ โอเคตอนนี้มีขนาดใหญ่มากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ ลดขนาดลงไปให้เหลือประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีการ ใช้นะครับ font family นะฮะเป็น sans serif แบบนี้อันนี้ไม่ได้เป็นการ นะครับกำหนดชื่อฟอนต์ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นประเภทของฟอนต์เฉยๆนะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้มานะฮะ ต่อมานะครับมีการปรับนะครับ line height นะครับให้เป็น 0.8 ปึ๊บ เอาล่ะนะครับนี่ครับเราก็จะ พื้นที่เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ h1 ของเรานะ แล้วก็ step เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ต่อมานะครับก็เป็นการปรับแต่งสีนะครับทีนี้เวลาที่เราต้องการจะทำให้สีของเราเป็นแบบ gradient นะครับหรือว่าไล่สีนะฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาทำการปรับ background ก่อนนะฮะ background นะครับไม่ใช่เป็น background color นะ เราจะเพิ่ม linear นะครับ gradient เข้าไปแบบนี้จากนั้นเราจะกำหนดสีนะครับสมมติว่าผมต้องการ2สีผมก็จะเลือกสีเริ่มต้นก่อนนะครับซึ่งผมจะใช้เป็น Medium นะครับ slate blue แบบนี้ อันนี้เป็นสีที่ 1 ส่วนสีที่ 2 ก็จะเป็น hot pink นะฮะ เราสามารถมีได้มากกว่า 2 สีนะครับ ผมอาจจะเป็น 3 หรือเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเราเซฟเราก็จะเห็นว่าตอนนี้พื้นหลังของ h1 เป็นไล่สีแบบนี้แล้วนะฮะ ซึ่งนี่คือยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะฮะ เราต้องการให้ข้อความ บริเวณภายในตัวอักษรนะครับ เป็นไล่สีนะครับ แทนที่จะเป็นพื้นหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้นะครับ โดยการเพิ่ม property ต่อมานะครับ ก็คือ background clip นะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นค่าตัวนี้นะครับ เป็น text เข้าไปแบบนี้ เซฟปุ๊บ ทีนี้ background ก็จะหายไปนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำต่อมานะครับ ให้สีของตัวอักษรตัวนี้นะครับ เป็นแบบไล่สีคือเราจะใช้นะครับ property color นะฮะ จากนั้นเราจะใส่ค่าเข้าไปเป็น transparent แบบนี้นะครับ ทีนี้สีก็จะกลายเป็นอะไรแล้วครับ เป็น gradient แล้วนะใช่ไหมครับ เอาละต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับให้สีของ body นะครับ เป็น background color นะครับ เป็นสีดำนะฮะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้แล้วนะฮะ และเงานะครับ สามารถทำได้ในบรรทัดเดียวเลยนะครับ ก็ เรียบง่ายนะครับ เราสามารถใช้นะครับ web kit แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย box แล้วก็ตามด้วย reflect นะครับ จากนั้นเราจะใส่นะครับตำแหน่งที่ต้องการให้เกิดเงาสะท้อนก่อนนะครับ ซึ่งผมสามารถใช้นะครับ below แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้เป็นเหมือนกับเงาสะท้อนแบบนี้มานะครับ แต่ว่าตอนนี้สีตรงนี้จะเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งสไตล์เพิ่มเติมนะครับ ให้กับเงาที่สะท้อนที่เรา ได้กำหนดขึ้นมาใหม่อันนี้นะฮะ ซึ่งค่าที่เราจะใส่เข้าไปอันนี้นะครับ จะเป็นการกำหนดระยะห่างนะครับ อย่างเช่น 10px นะครับ เราจะเห็นว่ามีระยะห่างจาก ข้อความของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นแค่ 1 พอนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จากนั้นค่าต่อมานะครับ เราสามารถกำหนดในส่วนของ linear gradient ได้นะฮะ ซึ่งเราจะใส่ค่าเข้าไปแบบด้านบนนะครับ แต่สีที่เราจะกำหนดเข้าไปจะไม่ใช่เป็นสีแบบปกติแล้ว ผมจะใส่เป็นสี transparent นะครับ คือโปร่งแสงนะฮะ จากนั้นอีกสีหนึ่งก็คือสีนะครับ 0005 แบบนี้นะฮะ เซฟปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เราก็จะได้เอฟเฟกต์เป็นเงาสะท้อนพร้อมกับ gradient นะครับ หรือว่าไล่สีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบง่ายเลยนะฮะ โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ